ฟังด่วนทีมชาติไทยเต็งแชมป์อาเซียนคัพทำอินโดมีเคือง ส่วนบุรีรัมย์เลื่อนฉลองแชมป์ไทยลีกแถมมีดราม่าอีกแล้ว ปิดท้ายที่ชลบุรี เอฟ ซี โอกาสตกชั้นสูงมาก ด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดอย่างโหดคว้าสามแชมป์แอสเซทไว้ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปในช่วงแรกอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ที่จะมีโปรแกรมลงเล่น เจอกับทีมชาติจีนและก็สิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ นอกจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราจะแข่งขันแล้วเนี่ยในปีนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ Aff กลับมาจัดการแข่งขันในปีนี้นะครับ ซึ่งจะเริ่มฟาดแข่งกันในช่วงปลายปีนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเขาได้เปลี่ยนแบรนด์ชื่อการแข่งขันและโลโก้ใหม่ รวมไปถึงผมได้รับรายงานว่าเขาจะจัดการแข่งขันให้มีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยปีนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเรานะครับยังถูกวางให้เป็นทีมโถหนึ่งนะครับร่วมกับเวียดนาม ขณะที่โถสองเนี่ยมีอินโดกับมาเล โถสามฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ โถสี่เมียนมาและกัมพูชา โถห้าสปปลาว และติมอร์เลสเต้หรือบรูไนนะครับ โดยเขาจะมีการจับสลากแบ่งสายกันเนี่ยในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ทีมชาติไทยไปเล่นในฐานะแชมป์เก่านะครับ คุณผู้ชม สื่อในอาเซียนยังยกให้ทีมชาติไทยของเราเป็นเต็งแชมป์อาเซียน เป็นทีมที่มีโอกาสป้องกันแชมป์สูงนะครับ โดยเหนือกว่าอินโดนีเซียและเวียดนาม โดยเหนือกว่าอินโดเยอะมากๆครับ คืออินโดเนี่ยเขาประกาศสักดาว่าเขาเนี่ยแหละคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างแท้จริงนะครับคุณผู้ชม หลังจากผลงานของเขาในบอลโลกรอบคัดเลือก ก็มีโอกาสไปรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายสูง ขณะที่ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็โอ้โหเกือบได้ไปโอลิมปิกใช่ไหม เขาก็มองว่าเฮ้ยเขาเนี่ยแหละเป็นทีมที่เป็นเต็งแชมป์อาเซียน แต่สรุปแล้วนะครับ ก็ยังต้องยอมแล้วว่าอินโดยังเป็นรองไทย ไทยก็เป็นแชมป์อาเซียนมาสองสมัยติดต่อกัน รวมไปถึง ยังมีคุณภาพที่เป็นเต็งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับทำอินโดนีเซียเนี่ยร้องเหมือนกันคราวนี้อยู่ที่ผลงานมีโอกาสเจอกันนะครับไทยกับอินโดถ้าเกิดจับสลากมาอยู่ในสายเดียวกันเพราะว่าไทยอยู่โถหนึ่งไทยอยู่อินโดอยู่โถสองก็มีโอกาสเจอกันก็รอดูอยากเห็นเหมือนกันนะไทยเจออินโดชุดนี้จะเป็นยังไงนะน่าสนุกพอสมควรเลยแหละสำหรับการโคจรกันระหว่างไทยกับอินโดถ้าได้เจอกันนะครับซึ่งอิชิก็กำลังทำการบ้านอย่างหนักกับทัวร์นาเมนต์ที่จะแข่งขันในช่วงปีนี้นะครับทั้งบอลโลกรอบคัดเลือกรวมไปถึงชิงแชมป์อาเซียนติดตามทีมชาติไทยกันยาวๆบอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่นะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้สรุปว่าการฉลองแชมป์ของบุรีรัมย์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอการท่าเรือไปแบบสุดดราม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้การท่าเรือนำก่อนจากลูกยิงของวรชิตนะครับก่อนที่บุรีรัมย์จะตามตีเสมอซึ่งมันเป็นเกมที่ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนบอลเยอะมากนะครับกระแสเกมนี้คึกคักเพราะแฟนบอลบุรีรัมย์ก่อนเกมเนี่ยก็มองว่าทีมอ่ะจะสามารถเอาชนะการท่าเรือเป็นแชมป์ก็อยากจะมาฉลองแชมป์แต่สุดท้ายงานฉลองแชมป์ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะไม่สามารถเอาชนะการท่าเรือได้ช่วงหลังท่าเรือเนี่ยเป็นของแสลงของบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับท่าเรือเจอบุรีรัมย์ทีไรเนี่ยสู้ได้ดีขึ้นและไม่แพ้ด้วยเมื่อวานเล่นกันสนุกแต่มันก็มีประเด็นดราม่าครับคุณผู้ชมจากจังหวะ การที่การท่าเรือเนี่ยได้เปิดเตะมุมเข้ามาแล้วบอลก็เข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ผู้ตัดสินอย่างเปาโค้ชศิวกรภูวดมแล้วก็ วี เอ อาร์ เนี่ยก็มองว่าจังหวะประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ของการท่าเรือเนี่ยฟิลิเป้อโมลินเนี่ยไปเอาท่อนแขนฟาวใส่บิโซลี่ซึ่งดูจากภาพช้าเนี่ยเสียงจากแฟนบอลในโลกโซเชียลเห็นตรงกันโหจังหวะนี้เนี่ยเบามากๆเลยนะครับซึ่งเปาโค้ชก็โดนทัวร์ลงค่อนข้างยับเลยสำหรับการตัดสินในจังหวะนี้คือเขาเป็นผู้ตัดสินมือหนึ่งแฟนบอลก็อยากเห็นว่าเฮ้ยการตัดสินของเขาอ่ะ มันจะต้องแบบเฮ้ยเข้มข้นกว่านี้หรือเปล่ามาตรฐานต้องดีกว่านี้หรือเปล่าลูกนี้ดูเหมือนว่าจะฟาวล์ง่ายไปหรือเปล่าซึ่งก็รอดูนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าคงจะมีคำอธิบายหลังจากนี้แหละว่าจังหวะเนี้ยสรุปแล้วเนี่ยฟาวล์หรือไม่ฟาวล์แต่ถ้าดุลพินิจของเปาโค้ชเปาโค้ชมองว่าลูกนี้ฟาวล์นะครับแต่ก็เป็นดราม่าหนักเมื่อวานนี้ครับในโลกโซเชียลนี่ถล่มกันยับเลยนะก็เรียกได้ว่าเรื่องของผู้ตัดสินไทยมาตรฐานยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนี่ระดับผู้ตัดสินมือหนึ่งของเมืองไทยยังมีดราม่ายังมีการผิดพลาดเรียกได้ว่าทุกคนเกิดการผิดพลาดได้หมดจริงๆนะครับก็รอดูว่าการพัฒนาของผู้ตัดสินไทยจะดีขึ้นหรือเปล่าในฤดูกาลหน้านะครับเพราะโอ้โห โดนโดนตั้งคำถามเยอะมากนะสำหรับการทำงานของผู้ตัดสินในปีนี้นะครับส่วนบุรีรัมย์โอกาสเป็นแชมป์ยังสูงอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าสามนัดใน ช่วงท้ายฤดูกาลได้สามแต้มก็เป็นแชมป์เลยนัดหน้าก็ยังคงมีโอกาสเป็นแชมป์สูงเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูเหลือโปรแกรมอีกสองนัดเองสำหรับบุรีรัมย์ก็ผมว่าไม่น่าพลาดหรอกนะเออพอแบงคอกมาเมื่อสายไปส่วนการท่าเรือก็เรียกว่ามีโอกาสจบที่สามสูงมากๆแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมที่สถานการณ์น่าเป็นห่วงอย่างมากคือฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมชลบุรี เอฟ ซี เมื่อวานนี้เจอกับ พี ที ประจวบถ้าชลบุรี เอฟ ซี อยากจะรอดตกชั้นเกมนี้ต้องชนะประจวบให้ได้มันจะเป็นการหยุดประจวบด้วย เพราะสุโขทัยชนะไปแล้วเออซึ่งเมื่อวานนี้ชลบุรีเนี่ยแฟนบอลฉลามชลมากันเยอะมากนะครับที่ชลบุรีสเตเดียมมาให้กำลังใจทีมรักกันเยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชมมากันเต็มชลบุรีสเตเดียมเลยนะ และซึ่งชลบุรีก็ออกนำไปก่อนนะครับจากการทำผิดพลาดครับทำเข้าประตูตัวเองของปวีแต่หลังจากนั้นชลบุรีก็ต้านประจวบไม่อยู่นะครับมาโดนโลซ่ายิงจบเกมหนึ่งต่อหนึ่งได้เห็นน้ำตาของนักเตะชลบุรี เอฟ ซี อีกแล้วได้เห็นน้ำน้ำตาของทีมงานชลบุรี เอฟ ซี เพราะเขารู้นะครับว่าเสมอประจวบเกมนี้ทำให้โอกาสที่พวกเขาจะอยู่รอดปลอดภัยในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันยากมากๆแล้วนะครับชลบุรี เอฟ ซี ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนกับโปรแกรมที่เหลืออีกสองเกมด้วยการไปเยือนเมืองทองและกลับมาเล่นในบ้านเจอกับตราด ตอนนี้ชลบุรีเนี่ยตามหลังประจวบนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ในโซนรอดตกชั้นเนี่ยอยู่สี่คะแนนด้วยกันทฤษฎียังมีโอกาสนะสี่คะแนนนะ สี่คะแนนครับคุณผู้ชม ส่วนลำพูนเนี่ยคือถ้าวันนี้ชนะก็รอดเลยใช่ไหม แต่ชลบุรีอ่ะนอกจากต้องทำตัวเองชนะสองนัดติดนะชนะเมืองทองกับชนะ ทางฝั่งตราดให้ได้ต้องลุ้นให้ประจวบลำพูนสุโขทัยสะดุดกับสองเกมที่เหลือ คืออาสมมุติชลบุรีชนะสองเกมเนี่ยจะมี สามสิบสามคะแนนนะ แต่คือต้องลุ้นให้พวกอุทัยขอนแก่นสุโขทัยลำพูนประจวบอะไรพวกเนี้ย แพ้รวดทั้งสองนัดไม่ชนะเลย ยากนะ ยาก ยากจริงๆและชลบุรีจะชนะสองนัดหรือเปล่าก็ยากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะนัดเจอเมืองทองชีวัตถ้าไม่ชนะจบครับคุณผู้ชมซึ่งก็มีโอกาสจะโดนเมืองทองสูงด้วยเมืองทองช่วงนี้ฟอร์มแรง น่าเป็นห่วงนะครับทีมระดับตำนานระดับแชมป์ไทยลีกอาจจะต้องตกชั้นไปเล่นทีสองนะถ้ามองจากภาพความเป็นจริงนะครับส่วนกระต่ายกับเทโรไม่รอดแล้ว รอดูยังมีหวังอีกสองนัดที่เหลือแฟนบอลชลบุรีก็ต้องส่งกำลังใจให้ทีมเยอะๆหกแต้มเต็มเท่านั้นถ้าอยากจะรอดนะครับถ้าไม่ได้ก็ I say goodbye ก็มีสิทธิ์ร่วงสูงเลย ตอนนี้ก็มีสิทธิ์ร่วงสูงแล้วแหละ เพราะโมเมนตัมทีมชลบุรีตอนนี้ไม่ดีจริงๆนะครับ แฟนคลับฉลามชลเป็นยังไงกันบ้าง ความรู้สึกตอนนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ เออ น่าจะไม่รอดแหละ ดูทรงยากจริงๆนะ เพราะว่าชะตามันไม่ได้อยู่ในมือตัวเองอะ ใช่ปะล่ะ มันต้องไปลุ้นหลายทอดอะสำหรับฉลามชลนะครับ เออ ก็น่าเสียดายต้องบอกว่าปีนี้แหละมันเป็นปีที่พวกเขาประมาทเลินเล่อจนเกินไป นะครับแต่ก็ยังมีโอกาสรอดก็ต้องสู้ต่อไปสำหรับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของการแข่งขัน Asset White สยามกีฬาคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเมื่อวานนี้ผมไปดูบอลเด็กมาที่ Thunderdome Stadium บรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็เป็นอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับนี่คือยอดทีมที่ผลิตนักเตะเยาวชนขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลไทยเยอะมากๆนะครับคว้าสามแชมป์เลยทั้งรุ่น ยู สิบสี่ ยู สิบหก แล้วก็ ยู สิบแปด ต้องยอมรับว่าในระดับเยาวชนอัสสัมชัญยูไนเต็ดคือของจริงคือของแท้สุดๆนะครับนักเตะหลายๆคนเนี่ยสามารถต่อยอดไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้แบบเต็มๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสนุกนะรายการดีๆอย่าง Asset White สยามกีฬาครับ สองพันยี่สิบสี่ ติดตามรับชมกันได้เป็นรายการที่คุณภาพมากๆเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ